เป็นวันจันทร์ครับวันนี้หลังจากที่ ลอตเตอรี่ออก เขาว่า คนที่เลย ร้านผมไปจองพระ สามสิบกว่ากิโล ถูกสิบสองล้าน ออกไปอีกทิศ ทางทิศตะวันออกตะวันตะวันตกออกหรือตกนู่นนะครับ ที่อำเภอลำดวนเขาว่าถูกไปอีกสามสิบล้าน เฉียดไปเฉียดมา ของผมไม่มีสักตัว <laughs> นี่แหละครับความหวังของของแต่ละคนไม่เท่ากัน เขาซื้อสองใบหรือกี่ใบก็แล้วแต่เขาก็ถูกตั้งสิบสองล้านชั่วชีวิตนี้ในยุคนี้สมัยนี้หาเงินยากในโลกที่มีแต่ความเปลี่ยนแปลง เขา รอดแล้วอีกคนสามสิบล้านป่านนี้ยังดีใจไม่หายเลยมั้งครับทั้งสองบ้านทั้งสองครอบครัวดีใจด้วยครับสักวันหนึ่งคงเป็นของลุงชัยบ้าง ก็มาขายผ้าตามปกติแหละครับเสียงมันจะอ่อยๆไปนิดนึงนะครับ <laughs> ผ้านี้เป็นผ้าทอ เอ่อทอทอดีหมายความว่าช่างฝีมือ ทอละเอียด ฝีมือละเอียดประณีต ย้อมดีสีเสมอคัดเกรดคัดคุณภาพทุกผืน มีเซอร์ไพรส์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะครับที่ชัยออก YouTube มีเซอร์ไพรส์ที่ราคา หมายเลขอะไรราคาเท่าไหร่ก็ยังไม่บอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บกำลังจะบอกนี่แหละ <laughs> เจ สอง สี่ สี่ ห้า ลายดอกมะเขือย้อมสีธรรมชาติ ราคาล่ะอันนี้สี่เมตร สองเมตรเท่าไหร่สองเมตรสี่พันแปด สองเมตรสี่พันแปดถ้าสี่เมตรตัดชุดได้หรือเอาไปให้แบ่งให้ให้ คู่ที่ อยากจะให้ใส่เหมือนเหมือนกันเพื่อนรักเพื่อนเกลออะไรก็แล้วแต่ สี่เมตรก็เป็น แปดพัน เก้าพันหก เอาอย่างนี้ ราคามีเซอร์ไพรส์สำหรับท่านที่ต้องการเน้นมาเลยว่าผืนนี้ลุงชัย ต้องการละลดเท่าไหร่ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์ ราคาหน้าป้ายมัน เก้าพันหก สี่เมตร สองเมตร สี่พันแปด สองเมตรขายไหมจริงๆใจไม่อยากขายแต่ถ้าคุณลูกค้าต้องการก็ขาย แต่สี่อาจจะสองเมตรลดน้อยหน่อย ถ้าสี่เมตรลดเยอะหน่อย อ่าลดเยอะหน่อยมีราคามีเซอร์ไพรส์ไม่บอกว่าลดเท่าไหร่ ถ้าคนที่สนใจหรือต้องการจริงๆติดต่อเข้ามาเลยครับ ศูนย์ เจ หนึ่ง เอ๊ะ เจ สอง สี่ สี่ ห้า ย้อมสีธรรมชาติผ้าเราทุกผืนจะคัดทุกผืนนะครับเวลาไปซื้อผ้าหรือเข้าผ้ามาส่งเอามาเป็นสิบ มาเป็นสิบสิบชุดสิบสิบผืน วางเลย ต้องคัด แล้วถ้าไม่ดีก็คัดออก ผมเป็นตัวที่ตรวจตรวจผ้าเองคนเดียว ตราบใดที่ตาตายังเห็นอยู่ มือยังคำได้จับผ้าได้ ผ้ามีน้ำหนักไหม แต่บางครั้งต้องรับได้นะครับ ผ้าไหมทอมือไม่ใช่ทอเครื่อง ผ้าไหมทอมือ แล้ว อย่างผืนเนี้ยมีกลิ่นตึๆกลิ่นอะไรอ่ะ เหมือนกลิ่นหมักโคลนย้อมสีธรรมชาติใช่ครับ เนี่ยแค่ดมแค่นี้ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมเป็นโรคจิตนะ ขนาดถือแค่นี้ก็เข้าจมูกแล้ว ถ้าคุณไปซื้อบอกว่าย้อมสีธรรมชาติแล้วไม่มีกลิ่น ถามเขาเลยว่าซักมาหรือยัง ถ้าซักมาแล้วไม่ต้องไปเอาหรอก ไม่ต้องไปเอาหรอก เพราะอะไรครับ เอกลักษณ์ของผ้าทอ ย้อมโบราณหรือผ้าหมัก หมักสีเนี่ยต้องหมักนะ มันจะมีกลิ่นตึๆของสี เพื่อให้ไหมได้อิ่มตัว ยิ่งเป็นไหมบ้านด้วยเนี่ย จะต้องหมักนานหน่อยหรือยังไงก็แล้วแต่ แต่ผมว่าต้องหมักนานหน่อยกว่าไหมธรรมดาปกติทั่วๆไป เพราะว่าเส้นมันจะเท่ากัน ไหมโรงงานนะไหมโรงงาน เส้นมันจะเท่ากัน ไหมบ้านทำไม่ได้เหรอเส้นเส้น ความเท่าของเส้น มันช้า แต่โรงงานมันวิ่งเข้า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 ขนาดรูขนาดมันเลย มันจะลูดออกมาเลย แต่ถ้าถ้าไหมบ้านสาวมาก็อย่างนั้นแหละครับ ออกเท่าไหนก็เท่านั้นไหมบ้าน การผ่านการกรองตัวนี้มันก็ไม่เท่ากัน บางทีมันสะดุดบางทีมันอะไรการ การใช้เครื่องจักรกับใช้คนมันฝีมือมันต่างกันตรงนี้ที่ว่า handmade handmade หรือมือทำทำมือนี่แหละครับ นี่แหละนี่แหละทำมือผ้าไหมทำมือผ้าไหมทำมือนี่แหละครับนะเราลองมาดูกันนะก็ เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนเลย เหมือนฟ้าจะร้องไห้ อะไรเรื่องการเสี่ยงการอะไรตอนนี้หลายๆอย่างโลกมันเปลี่ยนแปลงไป โลกมันเปลี่ยนแปลงไป ต้องวิ่งให้ทันหรือต้องเราเราต้องหยุดนิ่งแล้วดูก็มันยังไม่รู้ผมก็อายุขนาดนี้ก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับไปไม่เป็นเหมือนกันก็ต้องคอยดูสำหรับผืนนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยครับลดราคาเซอร์ไพรส์ จากราคาหน้าป้ายเดี๋ยวไปดูกันที่ราคาหน้าป้าย ว่าเท่าไหร่แล้วค่อยว่ากัน สนใจติดต่อเข้ามา แล้วถ้าได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงชัยด้วยจะขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ